เหรียญห้าบาทปีพศนี้ไม่ใช่ว่าจะห้าสิบล้านเศษนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะห้าสิบล้านเศษนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาท ปีพศนี้นะครับ นี่คือเหรียญห้าบาทแบบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ แบบพระเศียรเล็กนะครับเป็นเหรียญห้าบาทแบบหมุนเวียนนะครับ เหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าจะห้าสิบล้านเศษนะครับ เพราะว่า ยังสามารถได้พบเจอได้อยู่นะครับในระบบหมุนเวียนนะครับ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับจะห้าสิบล้านเศษนะครับสำหรับจำนวนการผลิตนะครับก็ถือว่าเยอะมหาศาล เลยทีเดียวนะครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับว่าห้าสิบล้านเศษเลยนะครับจำนวนการผลิต ของเหรียญปีพศนี้นะครับ ซึ่งจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ ห้าสิบล้าน เจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับ จึงไม่แปลกนะครับที่ยังสามารถได้พบเจออยู่นะครับในระบบหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ผมก็ได้มาจากระบบหมุนเวียนนะครับ ผมจึงนำมารีวิว ให้ข้อมูลนะครับ ถามว่ามีราคาไหมนะครับถ้าสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ ไม่มีราคานะครับยังขายไม่ได้นะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ ก็ เป็นเหรียญ ขอบเก้าเหลี่ยมนะครับ เป็นขอบเฟืองนะครับ ก็ เนื้อโลหะนะครับก็ทำมาจาก นิกเกิลนะครับ คิวโปรนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ เนื้อโลหะทำมาจากคิวโปรนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็กอยู่นะครับ เห็นไหมครับเป็นแบบพระเศียรเล็กอยู่นะครับ เหรียญห้าบาท รุ่นนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ ก็มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ ถามว่ามีราคาไหมนะครับถ้าสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ ไม่มีราคาเลยนะครับยังขายไม่ได้นะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะ เป็นเหรียญห้าสิบล้านเศษนะครับสำหรับจำนวนการผลิตนะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆไม่ได้คลุกคลีอยู่กับเหรียญนะครับก็จะรู้สึกว่าหายากนะครับแต่ไม่ได้เชื่อจริงๆนะครับว่าเป็นเหรียญห้าสิบล้านเศษนะครับสำหรับจำนวนการผลิตนะครับ